นอนหลับจีเนี่ย ตื่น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  ใคร
ดีใจ ดีใจได้เห็นพี่อ๋อมแอม
ปาด
มาดูวินาทีแรกที่เจอกัน
ออกับออ ครับ อุ๋งอิงกับออมแอม
นั่นน่ะอุ้งอิงกับออมแอมเจอกัน พี่กับน้องพ่อกันเขาไม่ได้พ่อกันโดน
น่ารักมาก
ไม่ได้พ่อกันไม่ได้คือตั้งเกิด
บ่ได้พ่อกันมา16 ปีแล้ว
อยู่นี่มาแม่ สลึกสลือนอน
หน้ายังไม่ตื่นเลยเนาะ
นอนหัวตื่นเข้ามาเลยเข้ามาเลย
หน้ายังสลึมสลืออยู่เลย
เสียงเพลงตอนนี้
เจอกันแล้วออมแอมอุ๋งอิง
เดี๋ยวกินข้าวก่อนไป
ออมแอมเพชรบ้านแพง อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
นี่แอมเพ
อุ๋งแอม
อุ๋งแอม เจอกันแล้วเจอกันแล้วยิ้มใหญ่เลยดีใจ
คุยธุระกันเว้ยไปเขาคุยไปก่อนไปไล่ทางเงิน ปะพ่อ หันไปทางเงินโอ้ย
ดีใจดีใจ
แต่อยู่ในกลุ่มก็บอกอยู่ว่าเปล่าเขาบ่ได้คุยเรื่องไกลกัน
บัตรขายบัตรขายตัวเลยนี่
ขายมีใครมาดีแล้วบ่
มี28เม28ความที่2
28วันที่2
เป็นกีตาร์นี่มาแท้แต่ว่าบ่รู้ว่าผู้ใดละอีกคนหนึงทั้งเวทีอ่ะไอ้กูอย่างงี้นะ
ดูทำหน้า
ผู้ใดมา
น้องยังไม่ตื่นเลย
นอนหลับมาน้ำรถ320 บาท
เวลาแต่งตัวแล้วก็เป็นสาว ไม่แต่งก็เด็กน้อย
28
น้องออมแอมสวยมาก น้องออมแอมอายุ 27 ปี
เพราะว่าน้องก็16 ปีพอดี
อุ๋งอิงก็อายุ 16 ปี พี่กับน้องเพิ่งจะได้เจอกัน
เอาแม่เป็นคนอยู่จังหวัดไหน
เป็นคนอุบลค่ะ
คนอุบล
คนอุบล
เอา ป้าคนอุบลจะมีแต่คนดังๆเนี่ยคนอุบลเนี่ย
อยู่อำเภอตะการนี่พี่อยู่อำเภอเมือง อยู่บ้านขามใหญ่
พี่น้องหลายคนก็อาจจะไปซ่องแล้วล่ะไปซ่องเฟซไปซ่อง ไทม์ไลน์ของเพิ่นแล้วว่าเพิ่น เดินทางใด ลำงามแฮงพี่น้อง ครับ ลำสวยมาก
ใช่น้องสวยมาก
เด่นเรื่องลำเลย
สวยหุ่นดี
แต่คลิปแรกเลย
ครับ
ที่ลำในงานใส่กางเกงยีนเสื้อเชิ้ต
แสดงว่าดูจริงๆ
จริง
เพราะว่าคลิปแรกหนูใส่
นั่นใช่แล้วก็ดังคลิปนั้นเลย
ใช่ค่ะ
แล้วดังในคลิปเดียวด้วย
ใช่ค่ะ
จริงป่ะก็สวยไอ้ขนลุกหมดเลยป่ะไอ้ทำไมเป็นอย่างนี้นะเจอแล้วสาวสวยแล้วขนลุกตลอด
ป่าหมด
เนี่ยนิสัยดีด้วยและสุดยอดอันนี้ก็สุดยอด
ฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆทุกคนนะคะ
มาอยู่แล้ว
สวยมากน้องออมแอมหุ่นดี
ใส่ดีด้วย
สวย perfect
สาวน้อยแม่ก็ยินดีต้อนรับครับ ออมแอมครับ
น้องแอมน่ารัก
น้องออมแอม น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ยินดีต้อนรับนะคะ และก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานด้วยกันนะคะ วินาทีน้องอ๋อมแอ๋มอุ๋งอิ๋งได้เจอกัน หุ่นดีสวยงามมาก ผมก็สวย ดีใจกับน้องด้วยนะคะ ที่ได้มาร่วมงานด้วยกัน เดี๋ยวพอลล่าขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะคะโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สวยมากน้องอ๋อมแอ๋ม สวยหุ่นดี เสียงเพราะ
ใจน้องเป็นสวิสวายลม สวายลมเป็นลมลงลงเลงเป็นเด้อพี่เป็นสะเพงสะเพ สะเพ เราพี่ตอมตัว ตอมตัวยังป่วยหูนอนเปยังแต่เสมาทำแห่งแท้ใจ ตัวบางละกัน โอ้ยคุณพี่โอ้ยคุณพี่ลงมาพักปี สั่งมางามสั่งมางามละเทพคนไทย คนไทยละไทยคนลงมาอนิจจาคนงามอารามตาสวย ตาฉันน้อย ดวงดาราเห็นไอ โอ้ยคุณพี่โอ้ยคุณพี่ขันเป็นบุญน้องเสิร์ ยิ้ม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 โยกสู่ละทำนา ตาสีน้ำละเวง ยิ้มนิดละอ่อนน้อยยิ้มน้อง ลาจะ ดวงตาพ่อมหาเสน่ห์ สเลเต พ่อสเลเต ชาติชมยิ้มชาติชมยิ้มปันดีเจ้าที่ผู้ดีแต่ละใจ แต่ละใจละมาโบแต่ละไอละพอ นอน ซ่อนหอมกินไปกัน ซ่อนหอมกินไปบ้าน ฉันเหี่ยวก็ฉันลำพึง ใบหน้าของคุณนี่ก็เติมเติมให้ฉันลำพึงไปถึง ของคุณก็สวยผมเป็นหอยเกตเก้านารี ชื่นช เหมือนดอกจำปี ชูช่อเหมือนดอกจำปีมาหอมสักทีมาสักทีเอาขอกอดสักทีจะได้ไหม บุญของน้อง ของน้องแอมน้ำมันสั่งบุญ
น้องอ๋อมแอ๋มสวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณภาพจากช่อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ น้องอ๋อมแอ๋ม ได้เข้ามาร่วมงานกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วดีใจด้วยค่ะ ฝาก FC ทุกท่านรักและเมตตาน้องอ๋อมแอ๋มด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับน้องอ๋อมแอ๋มนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ็มละไมแสงทองครับ เซ็นสัญญาพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ โอ
วันนี้วันที่
้ ยินดีต้อนรับน้องอ๋อมแอ๋มอย่างเป็นทางการนะคะ ได้เซ็นสัญญากับ
นะครับเป็นวันเสาร์ที่ 22 แล้ว
บอสโจแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เวลา ตีหนึ่งครับ ถือมือเป็นเรื่องงามย่ำดี หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ เป็นเวทีที่อ๋อมแอ๋มนะครับ เซ็นสัญญาเพื่อจะเปลี่ยนนามสกุลเป็นอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงครับ นะครับพี่น้องครับนี่คือวินาที
ยินดีต้อนรับน้องนะคะ
เซ็นสัญญาครับ
ดีใจกับน้องด้วย
ให้น้องอ่านสัญญาก่อน สัญญาไม่ได้เอาเปรียบใคร บ่มีหรอกครับคำว่าสัญญาทาสครับ ศิลปินเฮ้าเต็มใจเซ็น หนุ่มโจผู้บริหารไม่ได้จับมือใครเซ็นไม่ได้บังคับผู้ใดเซ็นครับ แล้วนะครับอ๋อมแอ๋มละไมทอง นะครับ พร้อมกับผู้ดูแลนะครับ ได้คุยกันแล้ว ได้คุยรายละเอียดเงื่อนไข หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ก่อนที่จะลงงานกัน ตอนนี้ผมว่าท่านได้ย่องนะครับ ต้องเมืองกันไปยาวๆ นะครับแต่ว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับอ๋อมแอ๋ม ที่ นะครับตัดสินใจที่จะลงเรือลำเดียวกัน เป็นครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการครับ นี่คือหมอลำคณะแรกเลย ถามอีกครั้งครับทำไมถึงกล้าตัดสินใจเซ็นสัญญากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงในระยะเบื้องต้น3 ปี
ค่ะก่อนอื่นเลยคือความฝันของหนูอะคือมักหมอลำอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ชื่นชอบในตัวผู้บริหารก็คือบอสโจค่ะ ก็คือ แบบเบิ่งการทำงานของบอสแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็คิดว่าการที่หนูจะเดินตามความฝันของหนูในสิ่งที่หนูมักนี่ สาวน้อยน่าจะเป็น คณะที่เหมาะกับหนูที่สุดแล้วนะคะบวกกับจังหวะและก็โอกาสโชคชะตาฟ้าลิขิตค่ะจั่งได้มีโอกาสได้มา
โอ้ยไอ้คือคนลุก
หลังฮ้านตรงนี้นะคะ ต้องขอบคุณบอสโจ แล้วก็ซอนุชแล้วก็ คณะผู้บริหารทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสน้องอ๋อมแอ๋ม นะคะได้ ถือว่าได้มาอาศัยร่วมชายคาในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะจะไหนก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเด้อค่ะทาง FC นะคะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะซอยเป็นกำลังแรงใจให้น้องอ๋อมแอ๋มแล้วก็ติดตามผลงานที่ทางบอสโจพร้อมกับโปรดิวเซอร์นะคะท่านทนายเอนี่เพิ่นสิมีอิหยังดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันกับฝากติดตามในเด้อค่ะ ตอนนี้ก็
ถามตรงๆ
ค่ะ
ถามจริง ๆ ก่อนหน้านี้นี่ นะครับ เคยคิดเคยฝันบ่ ความใฝ่ฝันแบบว่า อยากมายืนบนเวทีอยากมา เป็นศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวยมาก
ค่ะหนูมีความฝันค่ะ ตอนแรกเนี่ยหนูเป็นศิลปินเดี่ยวเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ปัจจุบันนี้เป็นศิลปินเดี่ยวแล้วก็รับงานเวลารับงานนี่ก็ไปผู้เดียวแล้วก็ลางเทื่อก็ไปกับแดนเซอร์จั่งซี้แหมค่ะแต่ส่วนมากจะเป็นงานรับเชิญมากกว่านะคะ ในความฝันของเรานี่เรามักหมอลำอยู่แล้วแล้วก็อยากมีสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะอยากมีโชว์ที่แบบอยู่บนเวทีใหญ่ๆที่มีแดนเซอร์เป็นร้อยๆคนอย่างเงี้ยค่ะเป็นความฝันของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็หนูเป็นลูกกำพร้านำนะคะพ่อแม่ตายตั้งแต่น้อยๆค่ะ
อืม หมายถึงว่า
เป็นลูกกำพร้าค่ะ ไม่มีพ่อไม่มีแม่ค่ะอยู่กับเอื้อยกับป้ากับลุงมาค่ะแล้วก็ตามความฝันเจ้าของมาตั้งแต่อายุ14ปีค่ะเดินสายประกวดร้องเพลงแล้วก็ร้องเพลงตามร้านอาหารอิหยังต่างๆคือเราผ่านจุดที่มันยากลำบากมาแล้วนะคะ
เก่งเนาะ ขนาดเป็นลูกกำพร้ายังแบบ มีความขยันมุ่งมั่น
ตอนนี้หนูก็อายุ 27ปีแล้วก็เลยมองว่า
27 ปีใช่ไหมครับกำลังสิถามพอดี
แม่นค่ะ ค่ะอายุ 27 ปีนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงอายุที่เหมาะกับการที่จะทำตามความฝันที่เจ้าของอยากจะไปถึงจุดนั้นนะคะก็เลยหนูก็
ใฝ่ดีตั้งแต่เด็ก
เวลาเฮ็ดบุญเนาะก็ภาวนาตลอดว่าสาธุขอให้หนูได้มีโอกาสแบบเดินตามความฝันของหนูแล้วก็ได้พบได้พ้อคนที่ คือเป็นคนดีก่อนอันดับแรกก็คือ มาติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็เห็นการทำงานของบอสโจแล้วก็พร้อมคณะผู้บริหารนี่ก็ถือว่าอยากร่วมงานด้วยนะคะถ้ามีโอกาสแต่ว่าเราบ่ได้คิดหรอกค่ะว่าสิได้มีโอกาสมาอยู่สาวน้อยเพราะว่า
ครับ
คือความรู้สึกคือหนูมองว่า หนูอาจจะเข้าไม่ถึงสาวน้อยด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าเราไม่เคยคลุกคลีกับวงการหมอลำคณะใหญ่ๆแบบนี้เลย
นี่เป็นคณะแรกของชีวิตเลย
คณะแรกค่ะใหม่ๆ
ฟ้า
อย่างเป็น
จริงๆ
ประทานมาแล
ทางการเลยที่ว่ายืนบ้นเวทีหมอลำ
ว
แม่นค่ะถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะที่ได้มาอยู่ในจุดนี้เพราะที่ผ่านมาก็มีแต่เป็นศิลปินเดี่ยวค่ะเฮ็ดเพลงแล้วก็รับงานทั่วไปค่ะ
ครับแล้วในใบสัญญาเนี่ย มีอะไรที่จะคิดมากปะ มีอะไรที่ต้องคิดมากมีอะไรวิตกกังวลในรายละเอียดของสัญญาปะครับ
ค่ะ อ่า
สมมติว่าเกิดอะไรขึ้น วันข้างหน้านะครับมีสิ่งที่คิดยากปะครับในตรงนี้
ก่อนอื่นจะบอกว่าบอสโจเป็นคนที่แฟร์มากค่ะสำหรับ การ ที่ท่านได้เขียน รายละเอียดอะไรต่างๆขึ้นมา คือหนูเนี่ยเคยเซ็นสัญญาจากค่ายเพลงต่างๆเนาะค่ะ เพราะว่าเขาวงการแต่อายุ
ครับ
14 ปีเนี่ย เราก็จะได้เห็นสัญญาของแต่ละที่เนี่ย ก็คือมันก็จะมีแตกต่างกันไป แต่ว่าพอมาอ่านของสาวน้อยแล้วคือ
ครับ
หนูทำงานแล้วหนูสบายใจแน่นอนเลย คืออันดับแรกครับที่อยู่ได้แต่ครับใจอยู่ยาก หนูก็เลยมองว่าบอสแฟร์มากๆ กับการที่หนูต้องเซ็นสัญญาในวันนี้คือ ไม่มีอะไรที่จะทำให้หนูแบบ
ขอบคุณ
มีเงื่อนไขในตัวเอง
ภาพจากช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับน้อง
เพราะว่าให้เพิ่นอ่านก่อนนะครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะขีดเขียน ด้วยลายเซ็นของตัวเองแล้ว
ค่ะ
นะครับผมมาต้องอ่านทุกคำทุกประโยคให้จบก่อน
ออมแอมนะคะ แล้วก
เพราะเข้าใจให้ถาม
็
ค่ะ
นะครับเผื่อวันข้างหน้า
ได้ใช้นามสกุลใหม่แล้ว
นะครับ
น้องออมแอมเพชรบ้านแพง
เผื่อวันข้างหน้ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับหรืออันนี้พูดไปก่อนนะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะ
เผื่อมีการฟ้องร้องกันขึ้นมาอย่าหาว่าพี่ใจดำนะเพราะว่าแฟร์ๆอยู่แล้วพี่ต้องทำหน้าที่ นะครับตามคำว่าผู้บริหารตามหน้าที่
เดี๋ยวพลาขอ
ค่ะ
แต่ว่าหวังว่าศิลปินคนนี้
จบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็ไปติดตามต่อชมในช่อง
อ๋อมแอมเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงฉบับเต็มได้เลยนะคะขอบคุณภาพเครดิตมากๆค่ะ
นะครับ อ๋อมแอมอุ๋งอิง นะครับลูกสาวอันนี้ก็สามารถเป็นพี่สาวอุ๋งอิงเลยดิ
ค่ะ
ลูกสาวคนโตของบอสโจนะคะวงการสาวน้อยเพชรบ้านแพง
หวังว่าคงไม่มีเหตุการณ์สะดุดขาตัวเองคงไม่มีเหตุการณ์ที่จะฉีกสัญญาหรือล่มกลางขั้น
สวัสดีค่ะไปติดตามต่อที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะคะสวัสดีค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้น หวังว่านะครับอ๋อมแอมนะครับทำหน้าที่ จนสิ้นสุดสัญญา ศิลปินว่าที่นางเอกใหม่ป้ายแดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนั่นก็คือนะครับ คุณอ๋อมแอม ละไมแสงทองหรือวินาทีนี้ครับ อ๋อมแอมเพชรบ้านแพงสวัสดีอีกครั้งครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณอ๋อมแอมครับเป็นคนจังหวัดใดครับ
น้องอ๋อมแอ๋มเป็นคนอุบลค่ะ สาวอุบลค่ะ
เป็นคนอุบลบ้านยังอำเภอยังครับ
หนูอยู่บ้านขามใหญ่ค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลค่ะ
ตอนนี้อายุ
อายุ 27 ปีค่ะ
27 ปีครับพี่น้องครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ นะครับได้ตกลง เซ็นสัญญาเรียบร้อยกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับขออนุญาตเบิ่งใบสัญญาครับ ตอนนี้นะครับน้องอ๋อมแอมได้ตัดสินใจ นะครับ ในการ นะครับทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำไมถึงกล้าตัดสินใจเซ็นสัญญาครับ
ค่ะ หนูก็ ที่จริงแล้วเป็นความฝันของหนูนำนะคะ อยาก ยืนบนเวทีใหญ่ๆในชีวิตหนึ่งเนี่ยก็คือ ที่ผ่านมาเรามีแต่เดินสายเป็นนักร้องอิสระนะคะ
ครับ
รับงานก็รับงานทั่วไป แต่ว่าความฝันหนึ่งของหนูก็คืออยากยืนอยู่บนเวทีใหญ่ๆนะคะ แล้วก็หลายปีที่ผ่านมาเราก็มองว่า เวทีใหญ่อาจจะไม่เหมาะกับเรา
ครับ
เราก็อาจจะอยู่แค่เท่านี้แหละ แบบทำเพลงอะไรไปแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่าพอมาถึงมื้อนี้นะคะออมแอมก็เชื่อว่าทุกอย่างมันมีจังหวะเวลาของมันเนาะค่ะโชคชะตาฟ้าลิขิต
ครับ
อย่างต่างๆค่ะ เวลาก็อาจจะถึงเวลาแล้วนะคะ รวมถึงหนูก็ติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่มาโดนแล้วนะคะ แล้วก็ได้เห็นการทำงานของบอสโจแล้วก็คณะบริหารทุกท่านอาจจะไม่เหมาะกับเรา
ครับ
เราก็อาจจะอยู่แค่เท่านี้แหละ แบบทำเพลงอะไรไปแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่าพอมาถึงมื้อนี้นะคะออมแอมก็เชื่อว่าทุกอย่างมันมีจังหวะเวลาของมันเนาะค่ะโชคชะตาฟ้าลิขิต
ครับ
อย่างต่างๆค่ะ เวลาก็อาจจะถึงเวลาแล้วนะคะ รวมถึงหนูก็ติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่มาโดนแล้วนะคะ แล้วก็ได้เห็นการทำงานของบอสโจแล้วก็คณะบริหารทุกท่านในการบริหารงานแบบคนยุคใหม่แล้วก็เป็นหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงเลยก็ว่าได้นะคะบอสโจกะพอได้มาหูจักบอสกะรู้สึกว่าถ้าได้ทำงานนำนี่คือสิเป็นตาม่วนนะจ๊ะแล้วก็เฮ็ดงานนำแล้วน่าจะสบายใจแล้วก็เข้าใจลูกน้อง เข้าใจ เยาวชนรุ่นใหม่เข้าใจวัยรุ่นไหมค่ะ และการที่สำคัญค่ะ พลังมวลชนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ต้องยอมรับอีหลีค่ะ แบบ ฤดูกาลนี้หรือว่าในยุคนี้เป็นยุคทองของสาวน้อยจริง ๆนะคะ และก็ถือว่าอ๋อมแอมได้มามื้อนี้นะคะก็ เป็นจังหวะเวลาและก็โอกาสที่ประจวบเหมาะนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสมาเซ็นสัญญากับบอสโจในมื้อนี้นะคะ
คิดโดนบ่ครับ ในการที่จะตัดสินใจมายืนบนเวทีสาวน้อยเพชรแพงครับ
คิดบ่ดนเลยค่ะ เพราะว่าในส่วนหนึ่งเราเชื่อมั่นใน บอสโจอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อมั่นในสาวน้อยเพชรบ้านแพง พอมีโอกาสปุ๊บออมแอมก็ไม่ได้คิดนานค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผ่านมาเราเคยลำบากกว่านี้ เขาเคยไต่เต้ามาหลายจุดแล้วแม่ค่ะบอส
ครับ
เฮ็ดมาเบิดทุกอย่างแล้ว มันก็ยังบ่ทันได้ไปสุดจักเทื่อแม่จ้ะ
ครับ
ค่ะ แต่วันนี้พอมีโอกาสเนี่ยออมแอมก็ไม่อยากปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยไป รวมถึงมี FC แฟนคลับที่เรียกร้องมาว่า อยากเห็นน้องออมแอมครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยได้ใส่ชุดเพชรหมอลำขึ้นฮ้านใหญ่ๆจังซี้นะคะ
ครับ
ค่ะออมแอมก็ถือว่าเป็นโอกาสของออมแอมก็เลยตัดสินใจแบบ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ในการที่ตัดสินใจในครั้งนี้ค่ะ
เหลือเชื่อมากครับ ออมาพ่อออครับ ฟ้าเบื้องบน นะครับ ส่งมาครับส่งอุ๋งอิงมา แล้วส่งอ๋อมแอมมา ทำไมต้องชื่อคล้ายๆกันชื่อออ่างน้ำกันพร้อม เหลือเชื่อครับ แล้ววันนี้ได้ตัดสินใจนะครับเซ็นสัญญา3 ปีเนาะเบื้องต้น
3 ปีค่ะ
นะครับขอให้3 ปีนี้ขอให้น้องอ๋อมแอมนี่ทำงานอย่างมีความสุข นะครับแล้วก็หวังว่า3 ปีนี้นะครับอันนี้เบื้องต้นนะครับ ให้อ๋อมแอมนะครับมีชื่อเสียงเงินทอง นะครับแล้วก็สร้างงานสร้างเงินด้วยกันสร้างสรรค์ผลงานนำกัน นะครับวันหน้าไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแต่ผมคิดว่า นะครับศิลปินคนนี้อาจจะเป็นฟ้า เบื้องบนส่งมาให้ในวินาทีนี้เป็นคนที่ใช่ในเวลานี้ นะครับ ขอให้น้องจำมือแรกให้ได้ นะครับมือที่ตั้งใจมา บ้านสาวน้อยเพชรแพงมาหลังเวที และได้ตกลง เปลี่ยนนามสกุลจากอ๋อมแอมละไมแสงทองเป็นละไมเพชรบ้านแพง เนาะครับฝาก FC สาวน้อยเพชรแพงครับเมืองแง่งศิลปินผู้นี้ซึ่งก่อนหน้านี้ พี่น้องไปเบิ่งผลงานได้ ตาม YouTube
แม่นค่ะ
เคยมีผลงานของเจ้าของอันไหนเนี่ยครับ
มีผลงานสะออน
เดี๋ยวไม่กันจะน้อยหน่อย
มีผลงานสะออนอีสานค่ะ
สะออนอีสานบ่แม่นประพันธ์โดยทนายเอ
ทนายเอแม่นค่ะ
วันนี้ทนายเอมาด้วย นะครับซึ่งทนายเอได้มาพูดคุยกันหลายๆเรื่อง นะครับทนายเอเป็นคนที่ แต่งเพลงหอบฝันมาหลังห้านเลือกเขาสาอายแล้วก็ผลงานเพลงสะออนอีสานให้น้องอ๋อมแอม นะครับแล้วก็ทนายเอเป็นที่ปรึกษาของผมที่ปรึกษาของวงด้วย นะครับแล้วก็คาดว่าอ๋อมแอมสิขึ้นเวทีมือแรก28 29 30 เมษายน 1-2 พฤษภาคม นะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มปิด เพิ่นเสียห้องเพียงหยังพี่น้องครับขอกำลังใจเข้ากลุ่มได้เลย ในการเปิดตัวนะครับ
ดีใจกับน้องออมแอมด้วยนะคะที่ได้มาร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เมืองหมอลำสาวน้อยแพง
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยินดีต้อนรับน้องออมแอมนะคะสาวสวยเพชรเม็ดใหม่ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
ถือว่าซิงๆเลยกับ
ขอให้
คณะหมอลำแบบนี้นะคะ
ดัง
คณะแรกในชีวิต
แม่นค่ะ
ดังๆปังๆเหมือนน้องอุ๋งอิงนะคะ
มากๆค่ะ
เพราะว่าปกติ
นักร้องคุณภาพ
รับเชิญทั่วไป
แม่นค่ะ
ได้มาเป็นนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวนาหารักที่หนูเอามาทำเป็นเวอร์ชั่นใหม่ตอนนี้ก็12 ล้านวิวแล้วค่ะ
โอ้
ที่ห้องว่าสาวชาวนาจังน้องบ่มีไผมองมาจ้องมาหานะคะของแม่ไก่ปริศนานะคะแล้วก็มีผู้สาวนุ่งสิ้นค่ะพอฮักห่มใจทนายเอก็แต่งให้อีกค่ะเพลงนี้
สวยงามมาก
แล้วก็อีกหลายๆบทเพลงในช่อง YouTube
น้องสวยงามมาก
เกือบ10
สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยินดี
ที่มี
ต้อนรับนะคะ FC ทุกท่านก็ยินดีต้อนรับน้องอุ้ม
เพิ่นอาจจะมี
น้องออมแอมนะคะ
ภายใต้แบรนด์ ภายใต้โลโก้
เพชรเม็ดใหม่ของ
อินดี้เรคคอร์ดซึ่งอยู่ในเครือ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
นะครับ
มาประดับวงการ คู่กับน้องอุ๋งอิง
ฉะนั้นคือ
ขอให้วงดังๆเปรี้ยงๆดังๆนะคะ
นุ่มโจใครขอฝาก ศิรินผู้นี้ครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ
หญิงสาวจากจังหวัดอุบลราชธานี
FC ทุกท่านยินดีนะคะ
นะครับ มาสั่งสรรค์มาสั่งงานบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ3 ปีครับเบื้องต้นครับ เบื้องต้น 3 ปี
น้องก็ได้เซ็นสัญญา 3 ปีนะคะ
นะครับ แล้วก็จะเริ่มเมื่อแรก
เริ่มงานวันแรก
28 นะครับ
วันที่ 28 ที่กรุงเทพนะคะ
28พ่อกันอยู่ตลาดสมพรเด้อพี่น้องเด้อ 29 เจอกันที่
เจอกันค่ะ
นิคมบ้านโคกครับ กบินบุรีปราจีนบุรีครับ
ปราจีน อ๋อ ที่ปราจีน
30 เจอกันที่ตลาดใหม่เจ้าพระยา ถนนสุรศักดิ์ บอวิน นะครับ ปลวกแดงชลบุรีครับ วันที่ 1 เจอกันที่ตลาดนินจาอมตะนครชลบุรีครับ วันที่ 2 เจอกันที่ 2 พฤษภานะครับ เจอกันที่ 3 แยกพระประแดงอาเขตเขตพระประแดง เรียนเชิญ FC สาวน้อยเพชรแพงครับ มาให้กำลังใจเพิ่นสิฮ้องเพลงใดบนเวทีสาวน้อยเพชรแพง มื้อนี้คลิปนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการใส่นามสกุลเพชรบ้านแพง
ค่ะ
อย่างเป็นทางการ แล้วก็จะมี YouTube
ค่ะ
นะครับอ๋อมแอมลำเพลิน
เปิด
Official
Official ค่ะ
เร็วๆนี้ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe ให้นำ
อ๋อมแอมลำเพลิน Official
เนาะเอาท้ายคลิปนี้ครับ มียังฝากถึง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เชิญครับ
ก่อนอื่นนะคะน้องออมแอมนะคะขอ
เอาไม่คนนี้
ออมแอมเพชรบ้านแพงนะคะขอฝากเนื้อฝากตัว FC พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ๆน้องๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
FC ทุกท่านก็คงยินดีต้อนรับนะคะ
และก็ของศิลปินในค่ายทุกๆคนนะคะให้เป็นกำลังแรงใจให้น้องออมแอมนะคะในการเดินทางในสายนี้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ติดตามผลงานที่จะคลอดออกมาเร็วๆนี้หรือว่าการแสดงด้านหน้าเวทีให้พี่น้องติดตามอย่าลืมซื้อบัตรกันหลายๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสเจอน้องอุ๋งอิงเนาะ
แม่น
พ่อแล้วพ่อลูกสาวแล้วอันนี้
อ๋อมแอมอุ๋งอิ๋ง
ลูกสาวไงไม่ใช่โจด้วยนี่อันนี้ลูกสาวไงครับ อันนี้ลูกสาวไง นะครับ มาหมาดๆครับ เพื่อนพ่อกันแล้ว
ฝากหนึ่งเขาเนี่ย
นะครับ แล้วก็ฝาก
อ๋อมแอมอุ๋งอิ๋ง
ท้ายคลิปนี้วันที่
ดังๆเปรี้ยงๆปังๆนะคะ
28 9โมงเช้า 28 เมษายนนี่ครับ ผลงานเพลงใหม่พ่อโจกับอุ๋งอิง
เดี๋ยววันที่ 28 เราก็ช่วยกัน
ผลงานเพลง หนึ่งเขาให้พ่อแน่ครับ
กดไลค์กดแชร์
ฝากในเด้อคนละแช่ เอาให้ทะลุ
นึ่งข้าวให้พ่อแน่
1 วัน 3ล้านวิวเลย ถ้าผลงานเพลงนี้1 วัน3ล้านวิวเมนุษย์สิแจกท่อง3
ผลงานใหม่บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
บาทไปนะ
เดี๋ยวเราช่วยกันแชร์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 
เสียให้พ่อโจบาทหนึ่ง ให้ลำเพิ่นบาทหนึ่งให้อุ๋งอิง